ตอนนี้ในรายวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างพื้นฐานนะที่มีความสำคัญก็คือเกี่ยวเรื่องกับความสมดุลนะครับซึ่งตัวสมดุลพื้นฐานเนี่ยที่พวกเราพบเห็นบ่อยนะครับก็คือลักษณะเป็นสมดุลของระบบ2มิตินะครับ ซึ่งในเนื้อหาของสมดุลเนี่ยหลักคิดง่ายๆคือว่า พวกเราเนี่ย จะต้องรู้ว่ามันมีแรงอะไรบ้างมาที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นอันไหนเรียกว่าแรงกระทำ นะครับแรงกระทำเนี่ยมีแรงตรงไหนบ้างนะครับ มีแรงภายนอกมีแรงภายในอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ และอีกแบบนึงก็คือในส่วนของพฤติกรรมของฐานรองรับนะหรือว่า support นะครับ ว่าฐานรองรับแบบนี้จะมีตัวไม่ทราบค่ากี่ตัว นะจะเกิดการเคลื่อนที่ไหมเกิดการหมุนไหมอะไรต่างๆแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะนั้นเราก็ต้องเขียน free body ให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ให้ได้เป็นพื้นฐานเดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ สมดุล2มิติของเรานะครับถ้าเราดูก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นแกน y กับแกน x นะครับ ตอนนี้ดู โครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับหน้าตาประมาณนี้ครับข้อนี้ไม่ยากมากนะครับ รับแรงกระทำภายนอกที่ตำแหน่งต่างๆดังรูปนะครับ ถ้าเราจำได้เนี่ย แรงกระทำเนี่ย มันจะมี นะครับ เอาใหม่ขอโทษแรงภายนอกนะครับ แรงภายนอกเนี่ยนะครับ มันจะแยกออกเป็น นะครับแยกออกเป็นแรงกระทำ กับแรงปฏิกิริยา นะครับ เพราะนั้นต้องมีแรงกระทำก่อนแล้วถึงเกิดแรงปฏิกิริยาต้าน ถ้าเราดูพวกนี้นี่คือแรงกระทำภายนอกครับ มีทั้งหมด4แรง แล้วต้องเกิดแรงปฏิกิริยาต้าน แรงปฏิกิริยาที่นี้ที่จะอยู่ในกลุ่มของแรงภายนอกก็คือแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับนะครับ ฐานรองรับที่จุด O เนี่ยเป็นฐานรองรับแบบยึดแน่น นะซึ่งเราเรียกว่า Fixed Support นะครับแบบยึดแน่น ไอตัว Fixed Support เนี่ยพวกเราต้องรู้ให้ได้ก่อนนะครับ ว่ามันมีตัวไม่ทราบค่ากี่ตัว นะครับตอบได้ไหมเอ่ย ถ้าเป็นแบบยึดแน่นแบบนี้ตัวไม่ทราบค่ากี่ตัวครับ3ตัวถูกต้องไหมครับ3ตัวก็คือประมาณนี้ นะครับเราจะรูปนี้เป็น free body ทั้งระบบไปเลยนะครับ ก็มีแกน y ก็ OY แล้วก็แกน x ก็ OX นะครับและอย่างหนึ่งก็คือ โมเมนต์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าเนี่ย ตัวไม่ทราบค่าถ้าเป็นแบบยึดแน่นแบบนี้3ตัวอันโน ตัวไม่ทราบค่า3อันโนตัวไม่ทราบค่าแต่นี้ ถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้ การเคลื่อนที่ แกน y แกน x เกิดไหมครับ ไม่เกิด นะครับ การเคลื่อนที่ แล้วการหมุน จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะชื่อบอกแล้วว่ายึดแน่น ยึดแน่นก็คือยึดไว้อยู่กับที่ เพราะนั้นการเคลื่อนที่แกน y ก็ไม่เกิดเพราะมี OY ต้านไว้ นะครับการเคลื่อนที่แนวแกน x ก็ไม่เกิดเพราะมี OX ต้านไว้ นะครับแล้วก็ตรงนี้มันแบบยึดแน่นเพราะนั้นการหมุนก็จะไม่เกิด นะครับ ส่วนรูปแบบฐานรองรับแบบอื่นๆสิ่งแรกที่ต้องตอบให้ได้คือตัวไม่ทราบค่า แล้วว่ามันเกิด การเคลื่อนที่ไหมเกิดการหมุนไหม นะครับอย่างที่เราคุ้นเคยก็ อะไรอ่ะแบบจุดหมุนแบบหมุดแบบนี้ นะครับ แล้วก็แบบล้อเลื่อนแบบนี้ครับเนี่ยพวกนี้ ตัวไม่ทราบค่ากี่ตัว เกิดการเคลื่อนที่ไหมเกิดการหมุนไหม ตัวไม่ทราบค่ากี่ตัวเกิดการเคลื่อนที่ไหมเกิดการหมุนไหม นะครับแล้วก็รูปแบบของก้านต่อขนาดสั้น short link แบบนี้ครับ อย่างเงี้ยตัวไม่ทราบค่าจะกี่ตัว เกิดการหมุนเกิดการเคลื่อนที่ไหม ซึ่งพวกนี้เราต้องไปย้อนดูในทฤษฎีเอาเอง นะครับเพราะนั้นถ้าเราเจอรูปโจทย์เนี่ยและเราไม่สามารถเขียนตัวไม่ทราบค่าได้ นะครับเขียนตัวไม่ทราบค่าได้แล้วไม่รู้พฤติกรรมของมันเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นผมพยายามเขียนตรงนี้ ให้มันเลอะเทอะเนี่ย เพื่อเป็นการสื่อว่า ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปทบทวนเรื่องพวกนี้ นะ ให้ได้ ให้เรียบร้อย นะครับ เริ่มคำนวณ เพราะนั้นเริ่มต้นเนี่ย free body เราเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือแรงกระทำภายนอกตรงนี้คือแรงปฏิกิริยาต้านแรงกระทำพวกนี้ครับเกิดขึ้นที่ฐานรองรับซึ่งจัดว่าเป็นแรงภายนอกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเราจะหาพวกนี้ให้ครบเท่านั้นเอง นะครับเพราะนั้นแรงปฏิกิริยา นะครับ ที่ฐานรองรับ นะครับ แบบยึดแน่น นะครับ fixed support นะครับ ที่จุด O เราหาพวกนี้ให้ครบทั้ง3ตัวนี่แหละครับ เริ่มต้นหา MO ก่อนนะครับถ้าเราหา MO ก็ซิกมา M ที่จุด O เท่ากับ0นะครับเท่ากับ0นะครับ เราก็เอานิ้วจิ้มที่จุด O นะครับ แล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาหมุนรอบจุด O นะครับ แรงที่หมุนรอบจุด O ไม่ได้ นะครับ มีแค่ OY กับ O นะครับ OX เพราะว่ามันทิ่มจุดหมุนระยะทางไม่เกิด นะครับเพราะนั้นที่หมุนรอบจุด O ได้ก็จะกลายเป็นโมเมนต์รอบจุด O ตัวนี้ ก็คือแรงย่อยแรงกระทำภายนอกทั้ง4แรงนี่เอง เพราะนั้นเราก็สมมุติตัวแปร จะหา MO มานะครับเราก็ตั้งหลักว่าทวนเป็นบวกตามที่เราสมมุติไว้นะครับ ดังนั้นก็เขียนสิ่งที่ต้องการหาคือ MO นะครับ MO ตัวนี้เขียนไว้ดูนิดๆสำหรับคนยังไม่ค่อยเก่งก็มันกำลังหมุนทวนเข็มอยู่ แล้วเราก็เอาแรงสี่แรงตัวเนี้ยมาเทคที่จุด O หรือตรงนิ้วตัวเนี้ยที่ชี้ไว้เนี่ยนะนี่ที่เอานิ้วจิ้มไว้เนี่ย เราจัดการแก๊งทวนเข็มก่อน แก๊งทวนเข็มก่อน นะ มีแรงที่หมุนทวนเข็มมีแรงอะไรบ้างตอบได้ไหมเอ่ยสี่แรงเนี่ย มีแรงอะไรบ้าง มีแรง0 จุดอะไร 0.8 มีแรงอะไรอีกที่หมุนทวนเข็มแล้วก็แรง1สองแรงนี่แหละที่หมุนทวนเข็ม เอา 0.8 ก่อน 0.8 หมุนทวนเข็มทวนก็เป็นบวก บวกได้ 0.8 นิ้วจิ้มจุด O 0.8 คูณเท่าไหร่นำได้นำไปเลย คูณ4ใช่ป่ะ คูณ4 0.8 คูณ4แล้วก็1ตันตรงนี้นำได้นำไปเลยนะครับ1ตันตัวนี้หมุนแบบนี้ก็บวกด้วย1 1คูณเท่าไหร่ตอบเจ๋งๆเลย เอ้ย1คูณเท่าไหร่1ตัวนี้ ยัง3อีกเหรอ1 1ก็ต้องคูณ1ตัวนี้เนี่ยใช่ป่ะเนี่ยขับรถไปยูเทิร์น อ้อมเลข1ใช่ป่ะ แบบเนี้ย นะ คูณ1คูณ1นะอันนี้คือแก๊งทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ต่อมานะอันนี้เราจัดการสองแรงนี้ไปแล้ว ต่อมาแก๊งตามเข็มนาฬิกานะทำท่าหมุนก่อนเนี่ยตามเข็มรอบจุด O ตามเข็มรอบจุด O เพราะนั้นเทคให้เป็นเสียที่เนี่ย เพราะนั้นถ้าทวนมันบวกตามต้องไปอะไรครับลบ ก็ลบ 0.5 0.5 คูณเท่าไหร่ครับระยะทาง คูณ3ตัวนี้คูณ3ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ลบด้วย2ตัวนี้2คูณเท่าไหร่ครับ2คูณ2เท่ากับ0นี่แหละครับคือผลรวมของโมเมนต์รอบจุด O แล้วที่เหลือพวกเราก็ย้ายข้างออกมา โมเมนต์ติดบวกอยู่เฉยๆครับฝั่งซ้าย ที่เหลือย้ายไปฝั่งศูนย์แล้วกลับเครื่องหมายให้หมดจากบวกก็จะกลายเป็นลบครับ จากลบก็กลายเป็นบวกครับ ย้ายข้างให้เป็น นะครับ ถ้ารู้เรื่องพยายามนำไปก่อนนะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาดูเฉลย ได้ออกมาเท่ากับ 1.3 ครับ ในที่นี้เขาให้ตอบเป็นหน่วยตันและเมตรครับ นะตันและเมตรเพราะนั้นโมเมนต์เนี่ยมันคือแรงคูณระยะแรงคูณระยะใช่ไหมครับเพราะนั้นแรงคือหน่วยเป็นตัน ระยะทางที่ท่านคูณหน่วยไปเลยครับหน่วยเป็นเมตรเพราะนั้นหน่วยก็เป็นตันเมตรอ่านออกเสียงว่าตันเมตรนะครับโมเมนต์คือแรงคูณระยะทาง ได้ออกมา 1.3 ตัน 1.3 ตันตัวนี้คำตอบตอนเราย้ายข้างหา MO เนี่ยโมเมนต์รอบจุด O เนี่ยคำตอบมาติดบวก คำตอบมาติดบวกแสดงว่าที่สมมุติไว้ว่าทวนเข็มถูกไหมครับเพราะนั้นก็สรุปด้วยนะครับว่ามันทวนเข็ม คำตอบแรกเรียบร้อยแล้วครับ พอเราอาจจะเอา MO ตัวนี้ไปใส่ไว้ในรูป นะครับMO ตัวนี้ 1.3 ตันเมตร นะครับ ต่อมาหาที่เหลือฮะ หาที่เหลือ ซิกมา fy ก่อนแล้วกัน ถ้าซิกมา fy แสดงว่าจะหา O เลยครับ OY พวกเราก็ซิกมา fy เท่ากับ0นะครับ ซิกมา fy เท่ากับ0ก็คือจะหา OY ก็เอาว่าขึ้นเป็นบวกตามตัวแปร OY สมมุติไปเลยครับ จะขึ้นเป็นลบจะขึ้นเป็นบวกก็สุดแท้แล้วแต่ท่านเดี๋ยวคำตอบย้ายข้างมามันฟ้องอีก ถ้าพูดถึงซิกมา fy เท่ากับ0เนี่ย มีแรงที่เกี่ยวข้องกับแกน y เนี่ยทั้งหมดกี่แรงครับรวม OY ด้วย4แรง4แรงที่ว่าเนี่ยนะครับไปแรงลงกี่แรงครับ2แรงคือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องการ OY ก็เอา OY ขึ้นก่อน นะครับจริงๆไม่ควรเขียนพวกลูกศรแบบนี้แล้วนะครับ บวกด้วยแรงขึ้นที่เหมือน OY ก็คือแรงอะไรครับ 0.8 ตัน นะครับแล้วก็ลบด้วยแรงลงนะครับลบ2พอขึ้นเป็นบวกนี่ครับลงต้องเป็นลบแล้วก็ลบ 0.5 นี่คือว่าด้วยเรื่องแรงครับรวมแรงเฉยๆอย่าทะลึ่งคูณระยะทางนะครับไม่ใช่เทคโมเมนต์ พอเสร็จแล้วก็ย้ายข้างครับ ตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆครับ นะครับส่วนที่เหลือพวกนี้ก็ย้ายไปอยู่ฝั่งศูนย์แล้วกลับเครื่องหมายให้หมดครับจากลบก็กลายเป็นจากบวกก็กลายเป็นลบครับ จากลบก็กลายเป็นบวกครับ นะ ได้เท่ากับ 1.7 ตันครับ ตอบไม่ถูกนะครับโมเมนต์ ต้องตอบแบบนี้ แรงต้องตอบเป็นหน่วยของแรงในที่นี้คือตัน OY ของเรา คำตอบออกมาติดบวกไหมครับ แสดงว่าที่สมมติไว้ถูกครับดูที่ free body ขึ้นครับ ถ้าติดลบก็ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็บอกว่ามันลงเท่านั้นเองแต่อันนี้ติดบวกครับแต่ว่าสมมติถูก ได้ไป2คำตอบแล้วครับ พวกเราก็ OY ไปเขียนในรูปเลยแล้วกัน 1.7 ตัน ใน free body ทั้งระบบเลย ตอนนี้ เสร็จนะเสร็จยัง แป๊บหนึ่งเอารอ